มหานิยมแฉ พระเล็กตระบัดสัตย์หวังลาภยศจ้องทำลายคณะสงฆ์กาฬสินธุ์ขณะที่คนกาฬสินธุ์ ยังวิงวอนให้ลาออกก่อนที่จะยกระดับขับไล่วิงวอนมหานิยมนิมนต์ “พระเล็ก” ลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อหยุดทำคณะสงฆ์และศรัทธาประชาชนแตกแยก แฉเคยให้สสพื้นที่จังหวัดหนองคายโทรศัพท์มาบอกตนว่าจะไม่เข้ากาฬสินธุ์แต่กลับตระบัดสัตย์หวังลาภยศ ไม่เห็นแก่พระพุทธศาสนาขณะที่ประชาชนปักหลักไล่ต่อเนื่องยังวิงวอน “พระเล็ก” ให้ลาออกจากตำแหน่งก่อนมีการยกระดับขับไล่รุนแรงมากขึ้น เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ที่วัดประชานิยมเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์สถานที่จัดสอบนักธรรมโทและนักธรรมเอกพบว่ายังคงมีประชาชนปักหลักขับไล่ “พระเล็ก” หรือพระครูสุทธิญาณโสภณ เจ้าคณะอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายหรือเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์รูปใหม่เป็นวันที่ 3แต่ก็ยังไม่พบ “พระเล็ก” เข้ามายังสนามสอบ ซึ่งในขณะนี้ได้รายงานระบุว่ายังไม่สามารถหาวัดหรือสำนักสงฆ์และตั้งเลขานุการของตนในการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์สายธรรมยุตได้ ทั้งนี้ การปรากฏตัวของ “พระเล็ก” ที่เข้ามากราบไหว้หลวงปู่ที่วัดสักกาวันภูคุ้มข้าวไดโนเสาร์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนยังสร้างความเจ็บใจต่อคณะศิษยานุศิษย์ของเจ้าคุณบัวศรีและประชาชนทั่วไปต่างเชื่อกันว่าปัญหาวิกฤตศรัทธาและปัญหาสงฆ์แตกแยกจะยุติลงได้นั่นก็คือ “พระเล็ก” ต้องลาออกจากเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเปิดทางให้มหาเถรสมาคมและสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ใช้ทางออกในการแก้ปัญหานี้ต่อไป นายกูเทพ พกานนท์อายุ 64 ปีอยู่บ้านเลขที่ 18/8 ชุมชนสุขสบายใจเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์กล่าวว่า อยากให้ “พระเล็ก” เสียสละเพื่อส่วนรวมโดยการลาออกจากเจ้าคณะจังหวัด เนื่องจากคณะสงฆ์เองนั้นก็รวมทั้งประชาชนชาวกาฬสินธุ์ไม่สบายใจซึ่งหากลาออกจาก พุทธกาฬสินธุ์ก็จะมีความสุข ไม่อยากให้เป็นบาปต่อกันอยากให้อภัยทานแก่กันจึงขอให้ “พระเล็ก” ลาออกเพื่อยุติปัญหานี้โดยเร็ว ด้านนายวิไลส่งสุขอายุ 67 ปีอยู่บ้านที่ 119 ถนนบายพาสทุ่งมนตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า แม้หลวงพ่อเจ้าคุณบัวศรีจะบอกพวกเราแล้วว่าไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวหรือพูดอะไรเนื่องจากหลวงพ่อไม่เอาไม่ยึดติดตำแหน่งแต่บรรดาศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวกาฬสินธุ์รับไม่ได้เพราะจิตใจของเราอยากรู้และอยากถาม “พระเล็ก” ว่าคนกาฬสินธุ์เขาต่อต้านไม่ต้อนรับแล้วยังอยากจะมาเป็นอีกหรือ หรือว่าหลงในอำนาจ ในส่วนตัวแล้วไม่รู้จักกับ “พระเล็ก” แม้จะได้รับการแต่งตั้งมาจากมหาเถรสมาคมแต่ก็อยากขอนิมนต์ให้ “พระเล็ก” ลาออกเพื่อคืนความสุขให้กับชาวกาฬสินธุ์ ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้รับการติดต่อจากดร.นิยมเวชกามา สส.สกลนคร พรรคเพื่อไทยผู้ออกมาปกป้องศาสนาและดร.นิยมระบุว่าเมื่อต้นสัปดาห์ก่อน มีความพยายามของพระเล็กที่จะมาพูดคุยทางโทรศัพท์กับตนแต่ตนได้ตอบ และไม่สนทนาด้วยจึงมีสส.จังหวัดหนองคายโทรมายืนยันว่าพระเล็กนั้นจะไม่เข้าไปอยู่ในพื้นที่กาฬสินธุ์แต่เมื่อเห็นพฤติกรรมเหล่านี้แล้วการกระทำดังกล่าวจึงถือว่าพระเล็กนั้นตระบัดสัตย์ ดร.นิยมเวชกามาหรือมหานิยมสส.สกลนครเขต 2พรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ตนรู้สึกผิดหวังและวิตกกังวลและเหนื่อยหน่ายกับพฤติกรรมของพระเล็กที่ต้องการที่จะเข้ามาปกครองสงฆ์กาฬสินธุ์ให้จงได้พบเห็นการเดินทางเข้ามาในพื้นที่กาฬสินธุ์มีการเข้าไปกราบพบพระผู้ใหญ่โดยมีการใช้กำลังทหารคุ้มกันพร้อมด้วยรถอีกหลายคันตนคงต้องถามพระเล็กว่าคิดอะไรอยู่ การอยากได้ตำแหน่งเพราะมีกิเลสมากมายขนาดนั้นเชียวหรือ การกระทำนี้บ่งบอกชี้ให้เห็นว่าพระเล็กไม่คำนึงถึงพระธรรมวินัย หรือ ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะความโลภจนลืมวัตตปฏิบัติของพระสงฆ์ไป พระครูเล็กจึงใช้กำลังทหารคุ้มกันอย่างไรก็ตามทางชาวพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ต้อนรับจนถึงขนาดออกมาเดินขบวนขับไล่ จะอยู่ได้อย่างไร จนถึงวันนี้ยังไม่อยู่วัดเลยพระเล็กปรากฏตัวที่วัดสักการะจังหวัดกาฬสินธุ์เพียงเพื่อให้เกิดความชอบธรรมไม่เกินกำหนดละทิ้งหน้าที่ไม่เกิน30วันเท่านั้นหรือแต่มุมมองของตนนั้นบอกได้เลยว่าพระเล็กนั้นไม่ถูกกฎหมายมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะไม่อยู่ในเขตพื้นที่กาฬสินธุ์มาก่อน จะมาเอา30วันทำไมขอให้ลดทิฐิลงเสียเถิดธรรมปฏิบัติของพระป่าไม่เคยมีแบบนี้ ครูบาอาจารย์สายป่าถือปฏิบัติมีแต่ให้ละโลภโกรธหลงปล่อยวางแต่พระเล็กทำแบบนี้คืออะไรดร.นิยมกล่าว ดร.นิยมกล่าวต่อไปอีกว่าพระครูเล็กเคยบอกกับสส.หนองคายคนหนึ่งขอสงวนนามนะครับบอกว่าไม่ประสงค์จะเดินทางเข้ามาจังหวัดกาฬสินธุ์แต่อยากอยู่ที่วัดอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเพราะตนได้สร้างวัดมากับมือและอ้างว่าถึงขนาดสร้างตึกโรงพยาบาลด้วยแต่กลับดิ้นมาแบบนี้ตระบัดสัตย์หรือเปล่า ถึงขนาดท่านสส.หนองคายคนดังกล่าวยังต่อโทรศัพท์มาหาพระครูเล็ก ให้พูดคุยกับตนเพื่อยืนยันว่าจะไม่ประสงค์มากาฬสินธุ์จริงๆตนขอวิงวอนให้พระผู้ใหญ่ผู้ปกครองสงฆ์ธรรมยุตได้รีบเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยด่วน เพราะพระเล็กนั้นได้เดินหน้าทำลายสงฆ์กาฬสินธุ์แล้วตนคิดว่าเข้าข่ายสังฆเภทไม่เห็นแก่พระพุทธศาสนาแล้ว อย่างไรก็ตามสำหรับความเคลื่อนไหวบริเวณสนามสอบที่บริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์จนถึงขณะนี้ยังไม่พบปรากฏตัวของพระเล็ก ซึ่งหากวันนี้พระเล็กไม่สามารถมาที่วัดหรือสำนักสงฆ์เพื่อจัดตั้งเป็นสำนักเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ ก็จะมีผลต่อพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ในข้อหาจริยธรรมของพระสงฆ์ในตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งถือว่าเป็นพนักงานของรัฐที่ไม่สามารถเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ได้ภายใน 30 วัน จึงเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ผิดตามมาตรา 157 ด้วยเช่นกัน และในอีกทางประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ขอวิงวอนพระเล็กให้ลาออกเพื่อยุติปัญหานี้ก่อนที่มีการยกระดับ การขับไล่ที่รุนแรงต่อไปครับ
กับผมคิดว่านะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ท่านเจ้าคุณเล็กนี้นะครับ เสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับ คือคณะพระสงฆ์ก็ มีความ ไม่สบายใจทุกเหล่าฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นญาติธรรม ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ ก็มีความคิดเช่นเดียวกันนะครับ อยากจะนิมนต์ท่าน สละ ตำแหน่งออกไปลาออกจากเจ้าคณะจังหวัดซะ เพื่อส่วนรวมชาวพุทธของเราก็จะมีความสุข จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะไม่ได้ทำระแคงใจนะครับ เราก็จะไม่เป็นบาปต่อกัน จะเป็นอภัยทานให้กันและกันซะขอบคุณครับ
หลวงพ่อนั้นบอกพวกเราแล้วนะครับว่าไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวไม่ต้อง ไปพูดเพราะว่าหลวงพ่อ ไม่เอาท่านสละแต่ จิตใจของพวกเรานะครับ จิตใจของพวกเรานั้นเราอยากรู้ว่า พระเล็กนั้นนะครับ เห็นคนกาฬสินธุ์เนี่ย เขา พร้อมกันที่มาต่อต้านท่านยังอยากจะมาอีกอยู่เหรอหรือ ท่านหลงในอำนาจ ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดใหญ่ขนาดไหน นะครับแล้วพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เกิดความแตกแยกนั้นท่านดูหรือยังท่านได้ เห็นหรือยังว่า เขาไม่ต้อนรับท่านนั้นนะครับ ดังนั้นก็อยากจะฝากบอกถึงพระอาจารย์เล็กนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่รู้จักกับท่านนะครับไม่รู้จักกับท่านพระอาจารย์เล็ก ถึงจะท่านจะได้แต่งตั้งรับการแต่งตั้งมาจาก สำนักหรือจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจากมส.นะครับเนี่ยอันนี้พวกเราก็ทางที่ดีตอนนี้ให้ท่านลาออกจากเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ชาวกาฬสินธุ์ก็จะกราบขอบพระคุณท่าน